ผู้ตรวจการ ขออภัยค่ะคณะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายมงคลชัยสมอุดรค่ะรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนำคณะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีประกอบด้วยนายพีระโพทองหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะร่วมกิจกรรมลงพื้นที่ตรวจราชการแบบบูรณาการครั้งที่สามที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเดินทางไปที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่เพื่อศึกษาดูงานด้านศิลปวัฒนธรรมเยี่ยมชมพระพุทธสิหิงค์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารลายคำพร้อมทั้งเข้ากราบนมัสการพระศรีสันเพชรหรือหลวงพ่อโตพระประธานในในวิหารหลวงวัดพระสิงห์ค่ะ
สำหรับวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับเป็นวัดที่มีความสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่เป็นแหล่งรวมศิลปกรรมล้านนาที่งดงามทรงคุณค่าและก็ยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ซึ่งเป็นพระสิงห์สกุลช่างเชียงแสนครับถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่มาตั้งแต่ครั้งโบราณนั่นเองนะครับ
อืม
โดยปกติแล้วแต่ละปีนะครับเราจะมีโอกาสได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์เนี่ยออกมาเนี่ยก็แค่ในช่วงของการ
ค่ะ ค่ะ